เอาเลยครับเพื่อนๆครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZAPELLDER6 เดี๋ยววันนี้เรามานอกเรื่องเกม Call of Duty Warzone กันหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่นานนี้นะครับ ทาง Sony PlayStation นะครับได้ เปิดตัวนะครับหรือพูดว่าเปิดตัวได้ไหมเปิดตัวก็ได้นะครับผมเครื่อง PlayStation เวอร์ชัน Slim นะครับผม ได้เปิดตัวออกมาให้เราดูได้สัมผัสเรื่องโฉมเรื่องรูปหน้าตานะครับผมที่แปลกไปในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปหมดนะครับอาจจะ ทำให้เราเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับในรูปลักษณ์ภายนอกนะวันนี้เราก็จะมา วิเคราะห์เบื้องต้นแล้วกันนะครับเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับสำหรับ ช่อง ZAPELLDER6 ก็คือเป็นความคิดสำหรับผมนะสำหรับเพื่อนๆมีความคิดอย่างไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความน่าสนใจนะครับณตอนนี้สำหรับผมที่มีเครื่อง PlayStation 4 Pro อยู่ จากหน้านี้เนี่ยนะครับที่ผมเปิดผ่านเว็บนะครับของตัว Sony เนาะเราก็มาดูรูปนะครับผมก็เช็คดูรูปกันว่า ก็มีทั้งตัวใส่แผ่นกับตัวเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมก็คือดาวน์โหลดอย่างเดียวนะครับตัวที่ใส่แผ่นเนี่ยก็คือใส่ได้ทั้งแผ่น นะครับแผ่น Blu-ray ที่เป็นแผ่นเกมแล้วก็ดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมีราคาที่สูงกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็จะมีช่องใส่แผ่น ต่างๆนะถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับความสวยเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะครับแต่ผมชอบนะผมถ้าดูจากดีไซน์นี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้เอามันไม่ได้ต่างมากนะครับแต่ก็คือผมรู้สึกว่าผมชอบมันมากกว่าที่มันเป็นแบบตัวอ้วนปกตินะครับผมถึงแม้ดีไซน์มันก็จะคล้ายๆเดิมนะแต่ผมชอบนะมีรอยบากรอยอะไรแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเป็น tower นะครับเป็นเหมือนตึกนะครับถ้าเรามองแบบนี้ ตึกแห่ง PlayStation นี่นะครับผมจอยส่วนจอยเนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนของ Color นะครับหรือสีของมันเนี่ยที่จะออกมา ต่อจากนี้นะครับเราก็มาดูกันว่ามันจะมีสีอะไรบ้างนะครับหรืออาจจะมีสีทองไหม นะครับสีแดงไอ้สีแดงมันมีแล้วนี่หว่านะครับสีที่มันเป็นสีต่างๆเนี่ยเริ่มออกมาแล้วอาจจะเป็นสีที่เป็นแบบ พร้อมกับเกมใหม่หรืออะไรต่างๆที่อาจจะตามมานะครับส่วน controller ที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเหมือนเดิมนะส่วน controller เนี่ยนะครับมันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมก็ใช้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะส่วนของ controller เนี่ย ผมก็ใช้อยู่นี่โอ้ my god มันดีอยู่แล้วนะครับจับถนัดมือนะครับ Ability Warzone นะครับใช้ตัวนี้ PS4 ผมก็มีนะครับส่วนของ controller เนี่ย นะครับ ก็ถือว่าชอบเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า2จอยนี้มีเองเลยนะ Xbox ก็เคยมีนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว นะครับ เราไปดูในรูปต่อไปครับผมรูปต่อไป ตัวนี้เรามาดูในส่วนของ ตัวที่ใส่แผ่นได้นะครับตัวที่ใส่แผ่นได้อัปเกรดมานะอัปเกรดมาให้สามารถถอดช่องใส่แผ่น Blu-ray ได้ นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย เราต้องมาดูกันว่าตอนที่มันวางขายหรือปล่อยออกมาขายแล้วเนี่ยนะครับผมไอตัว ตัวเครื่องที่เป็นแผ่น ที่ไม่ได้อ่านแผ่นน่ะมันสามารถใส่ได้ไหม หรือเขาอาจจะไม่ทำมาใส่เพราะว่าเขาก็แบ่งคลาสกันแล้วว่าไอตัวนั้นน่ะตัวดิจิตอลน่ะก็คือกระโดดดาวน์โหลดไปดี ใช่ไหม แล้วก็ตัวใส่แผ่นดิสคุณก็ซื้อไปดีก็สามารถใส่แผ่น Blu-ray ได้แล้วก็โหลดได้ ก็ต้องมาวิเคราะห์กันส่วนข้อดีมันคืออะไรครับข้อดีเนี่ยผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อน ในส่วนของช่องที่มันสามารถใส่ตัวเล่นแผ่นได้แล้วก็สามารถเอาออกได้เนี่ยข้อดีก็คือนะครับสำหรับผมนะ ก็คือมันสามารถทำความสะอาดได้นะครับเดี๋ยวผมขอปิด มันสามารถทำความสะอาดได้ง่าย นะครับก็ผมว่า Sony เนี่ยเวลาแบบแกะหรือถอดเนี่ยผมว่ามันไม่ยากนะส่วนของ PS4 Pro เนี่ยผมก็ถอดแกะอะไรอย่างเงี้ยได้แล้ว น่าจะไม่ยากแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะใช้ในส่วนของใช้เป็นส่วนของพลาสติกนะครับในส่วนของการที่ แงะหรืออะไรที่จะถอดหรือที่จะ ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามดูเรื่องของวอย สวอยประกันด้วยนะ แต่ถ้ามันถอดได้เงี้ยเขาน่าจะไม่เอาวอยมาแปะอะไรใกล้ๆแบบนี้อยู่แล้ว นะครับอ่ะจากการวิเคราะห์ของผมก็คือถอดได้ข้อดีไหมข้อดีสำหรับผมเลยก็คือ เรื่องของความสะอาดนะครับเราสามารถเอาโบมาเป่าไล่ พวกฝุ่นละอองต่างๆได้เพราะว่าแน่นอนครับใช้ไปนานๆอายุการใช้งานไปนานๆเนี่ย มันก็มีฝุ่นอยู่แล้วนะถึงเราจะใช้หรือไม่ใช้สำหรับคนหรือพี่ๆเพื่อนๆที่ซื้อ PS4 มาแล้วเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็น เครื่องที่เป็นดิจิตอลหรือเครื่องที่ใส่แผ่นได้เนี่ยเครื่องที่ใส่แผ่นได้เนี่ยบางทีเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ใช้หรือใช้บ้างนานๆที ผมดูแล้วว่า ถ้ามันถอดแกะได้เนี่ย มันจะสามารถทำความสะอาดมันจะสะอาดได้นะเราต้องการให้มันมีความสะอาดเราก็ถอดแกะแต่ก็คงไม่ได้ไปถอดบ่อยๆใช่ไหมครับอาจจะ6เดือน1ปี3เดือนอะไรประมาณนี้นะครับมันคงไม่ได้แบบ อาทิตย์ถอดทุกอาทิตย์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเพราะคงไม่มีเวลาแหละผมว่า นะครับ ข้อดีคือมันถอดได้เนี่ยมันก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ก็ดูมีอะไรอะไรดีนะครับในส่วนของเวอร์ชั่นที่ใส่แผ่นเล่นได้แล้วก็ดาวน์โหลดได้ตัวนี้น่าจะประมาณ 1,800 18,000 ขออภัย 18,000 นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับผมก็อันนี้เราดูไปแล้วนะครับ ฐานวางนะครับฐานรองตรงนี้ นะครับเป็นแบบริงเป็นแบบวงกลมวงแหวน นะครับตรงส่วนตรงนี้เนี่ยผม มันน่าจะเป็นโลหะนะผมยังไม่ได้ไปอ่านโดยตรงนะครับว่ามันเป็นวัสดุ material อะไรนะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นโลหะแหละ นะครับเพราะว่าความแข็งแรงด้วยนะครับเพราะว่า แค่วงแหวนตรงนี้น่าจะไม่เท่าไหร่หรอกเนาะหรือว่ามีราคายังก็คงรวมอยู่ในตัวเครื่องแล้ว นะครับแต่เป็นโลหะเนี่ยมันก็จะดีหน่อยผมว่าเป็นโลหะคล้ายๆพวกจออะไรแบบนี้มันก็จะเป็นโลหะใช่ไหมครับก็ดูสวยดีนะเพราะว่ามันเป็นแบบโครเมียมไงแต่อนาคตถ้าเอาเขามีเล่น เล่นหน่อยให้แบบมันมีสีมีสันมีลายอะไรเงี้ยส่วนในโครเมียมอะไรเงี้ยก็ โอเคก็ดูโอเคนะครับผม อ่ะเห็นไหมครับเดี๋ยวย้อนจับรูปนี้นิดนึงก็คือฐานตรงนี้ นะครับผมว่าเป็นโลหะแหละถ้า คาดไม่ผิดนะครับ นะฮะอ่ะนะครับส่วนต่อมาก็เป็นส่วนของตัวใส่แผ่นเหมือนเดิมนะครับผมเราจะสังเกตว่า มันจะมี ตัวขานะครับตัวขา นะครับตัวขาที่เอามาไว้ค้ำยันตัวเครื่องนะครับผมคิดว่ามันเป็นโลหะเหมือนกันแหละก็คือแกะจากตรงนี้ออกมานะครับผมว่ามันน่าจะมี2ฝั่งนะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้ นะครับถ้ามีด้านหน้าอย่างเดียวผมว่ามันน่าจะไม่ balance นะครับ มันมี2ฝั่งนะในความคิดของผม นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปในส่วนของภาพคู่นะครับผมอ่ะ ส่วนของภาพคู่แล้วนะครับผมส่วนของภาพคู่เนี่ย นะครับเรามาดูในส่วนของ นะครับดูในส่วนของ เครื่องดิจิตอล นะครับจากการวิเคราะห์ของช่อง ZAPELLDER6 แล้วเนี่ยนะครับเมื่อมันนอน เมื่อจับเครื่องนอนลง เมื่อจับเครื่องนอนลง เรา จะเห็นอะไรบ้าง มันจะมีขาค้ำยันเหมือนตัวที่เป็น ใส่แผ่นไหม หรือจากที่ผมดูเนี่ยมันจะไม่มีป่ะ หรือมันจะเอาฐานตรงลิงตรงนี้หรือวงแหวนตรงนี้มาลองแทน อันนี้ก็ต้องรอดูตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นะฮะ จากความน่าสนใจเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าสนใจนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเครื่องใหม่นะฮะ แล้วก็รูปลักษณ์มันดูดีขึ้นนะมันก็เหมือนเดิมแต่ความรู้สึกผมว่ามันดูดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ มันจะน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจไปมากกว่านี้เนี่ยก็คือส่วนต่อไปก็เป็นส่วนของเกมแล้วนะครับเกมที่จะมาดึงผู้เล่นใหม่กลับเข้าไปซื้อเพิ่มขึ้น จากยอดที่มีดีอยู่แล้วเนี่ย นะครับให้มันดีมากยิ่งขึ้นก็ต้องไปดูในส่วนของเกม แต่สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมเก่านะครับผมแล้วยังไม่มีเครื่องเนี่ยนะครับในราคามันปกติมันไม่ได้ถูกเลย คือเรื่องน่าเศร้ามากเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนสำหรับผมนะผมคิดว่าเป็นคนที่เป็นแฟน PlayStation แล้วโดนแบบ เฮ้ยเครื่อง PS5 ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ผลิตไม่ทันไม่ว่าจะเป็นส่วนของโควิดแล้วก็ ส่วนของ ชิปนู่นนี่นั่นที่มันผลิตไม่พอแรงงานหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดปัญหาตอนนั้นแล้วก็ถูก resale กันกระหน่ำเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันก็แย่นิดนึงนะครับมันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่แบบคนที่มีกำลังทรัพย์เนี่ยเขาก็ ซื้อมาในราคาที่แบบว่า ต้องยอมจ่ายมันจริงๆถึงจะเอามันมานะครับ ก็หลายๆครั้งหลายๆคนก็คงต้องยอมจ่ายไปแล้วก็ซื้อมันมานะครับหนึ่งคนคือต้องบอกก่อนว่าคือความใจรักความชอบเนี่ยนะครับทำให้เราต้องเอามันมาให้ได้นี่ก็คือในส่วนนั้นเป็นเรื่องที่แบบมันไม่น่าเกิดขึ้นนะครับในส่วนของการที่มันเจอแบบ resale ใช่ไหม อันนี้ก็คงไปว่าไม่ได้แหละก็คือมันคือช่องทางอะไรใช่ไหมครับแต่ก็ผลกระทบมาจนถึงพวกเราที่ กำลังลังเลอยู่มีต้นทุนแล้วก็แต่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อมันดีไหมแล้วก็ปล่อยผ่านไปเลย จากเห็นราคาที่มันขึ้นมากระโดดมาแบบครึ่งต่อครึ่งนะครับอัพคูณขึ้นไปอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่าตอนนั้นหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยยังไม่คิดที่จะจัดมันมานะส่วนของ PlayStation 5 แต่ณปัจจุบันนี้คือราคาปกติแล้วก็คือพี่ๆทุกคนคงได้เครื่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันมาจนมันได้เครื่องมาจนเห็นว่าเฮ้ย PS5 Slim มันออกมาเนี่ยมันมาขั้น PlayStation 5 Pro หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องรอดูกันอันนี้เป็นการวิเคราะห์สำหรับช่อง ZAPELLDER6 นะครับ เป็นการวิเคราะห์สำหรับคนที่มี PS4 Pro อยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยก็เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเล่นPC เป็นหลักแล้วตอนนี้ก็คือ Call of Duty Warzone นะครับ นะฮะก็ โอเคนะก็โอเคผมจาก สรุปจากตรงนี้เลยก็คือ PS5 Slim มันน่าสนใจไหมมันน่าสนใจเรื่องความเบามันเบาลงเนาะ แล้วก็เรื่องของความบางบางลงด้วยนะครับในระดับหนึ่งหนักน้อยลงมาเรื่องสำหรับคนที่ชอบพกพาเครื่องคอนโซลไปไหนตอนไหนด้วยก็คงจะชอบนะเพราะว่าหนึ่งมันเบาลงน้ำหนักมันเบาลงไม่ต้องไปแบกเยอะ นะครับลดเวทลงไปได้ก็เดินทางหรือว่าไปไหนก็ไปต่อ กับจอที่ ห้องพักก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่สำหรับบุคคลที่เล่นอยู่ห้องหรืออยู่บ้านอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ ต้องชั่งใจดูว่าสเปคมันยังไงถ้าสเปคมันเหมือนเดิมนะครับก็เครื่องเดิมเราก็ใช้ไปก่อนถ้าจะอัพอีกทีก็คือไปอัพ Pro เลยก็ได้ นะแต่ถ้าคุณชอบแล้วมีต้นทุนมีเงินหรือว่าพร้อมที่จะจัดมันก็จัดทุกซีซั่นไปเลยจัดทุก ซีรีส์ไปเลยนะครับ <laughs> จัดทุก ขนาดไปเลยตัวอ้วนตัว slim หรือตัว Pro นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะในส่วนของเรื่องลายวงจรภายในเนี่ยเราก็ต้องดูรอดูว่า ช่องที่เป็นช่องใหญ่ๆช่องฝรั่งเนี่ยเขาจะมาแกะมาแงะมาเกาให้เราดูว่าไอ้ส่วนของแผงวงจรเนี่ยลายวงจรว่าจะเป็นตัว CPU การวางลายเนี่ยมันเป็นยังไงเหมือนเดิมไหมลดขนาดแน่นอนผมว่ามันต้องลดขนาดของบอร์ดอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันเล็กลงบอร์ดมันน่าจะเล็กลงด้วยแล้วก็ซิงค์ระบายความร้อนจะเป็นยังไงบ้างในส่วนของเรื่องความร้อนเนาะในส่วนของเรื่องความร้อนผมก็ว่ามัน น่าจะไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะถูกพัฒนามาแล้วแล้วก็ถูกการ modify หรือการ ทำให้มันดีอยู่แล้วเนี่ยผมว่ามันเรื่องความร้อนมันน่าจะไม่เกี่ยวแหละความร้อนมันจะมีก็ส่วนว่าคุณไปวางในพื้นที่อับอากาศในส่วนของอากาศมันโฟไม่สะดวกมันก็ทำให้เรื่องความร้อนมันมีปัญหาอันนี้มันเรื่องปกติวางก็วางโล่งๆไปเลยโชว์ไปเลยนะครับหรือวางบนชั้นที่เป็นชั้นบนสุดก็ได้ ทำให้มันได้อากาศเต็มที่นะครับแล้วก็ส่วนต่อเรื่องของซิงค์ระบายความร้อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันว่า เมื่อวางขายจริงๆแล้วมีคนมาแกะมาแงะแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเรื่องลายวงจรเรื่อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับที่อยู่บนเมนบอร์ดหรืออยู่บนบอร์ดของเครื่อง PlayStation 5 Slim เป็นยังไงบ้าง ก็สรุปเลยคือดูแล้วมันน่าสนใจนะครับแล้วก็ส่วนของเกมเนี่ยเราก็เล่นเกมเก่าๆอยู่แล้วนะพวก God of War อะไรพวกนี้ที่มีอยู่เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมถ้ามีข่าวอะไรใหม่ๆมาก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับผมยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ1ไลค์1 Subscribe ของคุณนะครับของเพื่อนๆนะครับมีคุณค่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีคุณค่าอันใหญ่ยิ่งกับเรามากๆครับอยากเจอคลิปแบบนี้อีกกดกระดิ่งไว้เลยครับไว้เจอกันวันนี้ลาไปแล้วครับกับ PlayStation 5 Slim บ๊ายบาย